สวัสดีครับวันเสาร์ว่างๆนะวันนี้ มาที่สวนนะก็ ในสวนใต้แฟลตนี่แหละนะก็มาดู แหนแดงที่เราเลี้ยงไว้ นะก็ใส่กระมังแหละเดี๋ยวจะไปให้ปลากันเดี๋ยวไปดูครับ นี่ฮะ แหนแดงที่เราเลี้ยงไว้เนี่ย โอ้โห ก็ถือว่า ขยายพันธุ์เร็วนะ เดี๋ยวใส่กระมังเดี๋ยวจะไปเลี้ยงปลา เอาไปให้เกือบหมดอะเหลือไว้หน่อยเดียวนะ ไปให้เขาขยายต่อ มีทั้งแหนแดงแล้วก็แหนเป็ดใหญ่นะ อยู่ด้วยกันแต่ว่า แหนแดงจะขยายเร็วมากกว่า นั่นแหละเอาไปเป็นอาหารปลา อาหารเป็ดอาหารไก่ได้นะ หรือถ้ามันเยอะเกินทำปุ๋ยก็ได้นะ ประโยชน์เยอะแยะนะ นั่นเลยก็จะเหลือไว้ไม่เยอะเหลือไว้ประมาณแค่นี้แหละ ตัวนี้ มันมาเกิดรบกวนบัว ไปแย่งอาหารบัว นี่แหละก็มาที่คลองนะก็ได้เยอะพอสมควรโน่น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  ปลาเขาก็จะว่ายมากันแล้วนะ เขารู้ว่าเราจะเอาอาหารมาให้นะ เนี่ย โยนไปเลยฮะนะ ปลาแรดอาจจะกินไม่เก่งนะแต่ถ้าเป็นปลาตะเพียนเนี่ยไม่เหลือ นี่ ก็เป็นวิธีการง่ายๆนั่นฮะมาฮุบกันแล้ว นะแล้วก็เรียนรู้นะเพราะว่า เราเกษียณไปเราก็จะได้มีวิธีการที่จะ เลี้ยงปลาใน บ่อของเราเองนะ โดยอาหารที่เป็น สาหร่ายนะก็ถือว่าเป็น เกษตรอินทรีย์ว่างั้นเถอะเลี้ยงปลาแบบอินทรีย์นะ ก็จะได้กินปลาที่ถือว่าปลอดสารนะ สำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ